เขียวที่เคารพยิ่งค่ะ กราบคารวะครุทุกท่านค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ อันนี้อยู่แปลงนานะคะ มาซ่อมข้าวค่ะครูรุ ดูกล้า
อืม ซ่อมข้าว ทำไมข้าวได้ซ่อมอะคะไหนอธิบายให้พี่น้องทางบ้านที่ไม่คุ้นกับการทำนาฟัง
ค่ะก็ย้อนที่อาจารย์
ข้าวมันต้องซ่อมเพราะอะไรมันถึงต้องซ่อม
เหตุผลเดียวกันกับที่คุณนา
ค่ะ
ก็คือเขาเกิดมาดีอยู่ค่ะคุณ แล้วทีนี้ เราอันนี้รอบที่สองนะคะหวานรอบที่สองแล้วทีนี้ หอยกับปูเขาก็มารบกวนค่ะเขาก็มากินมันก็เหลือให้เราประมาณนี้ค่ะครูรุมันก็เลยต้องซ่อมแล้วเวลาซ่อมก็คือเทคนิคการซ่อมเราต้องเอาต้นกล้าที่แข็งแล้วก็น้ำต้องน้อยค่ะมันถึงจะรอดจากหอยไม่งั้นถ้าเกิดช่วงที่มีหอยเชอรี่เราไป ไปซ่อมตอนน้ำลึกแล้วเขาจะโน้มอะค่ะ เขาจะช่วยกันค่ะครูรุหอยน่ะถ้าเกิดเขาโน้มต้นข้าวต้นนึงน่ะเขาต้องการจะกินต้นข้าวต้นนี้เขามาตัวเดียวมันไม่สำเร็จ เขาก็จะเรียกเพื่อนเขามาสองสามตัวก็จะมาช่วยกันโน้มค่ะ โน้มแล้วเขาก็กัดกินแล้วทีนี้น้ำลายเขามันจะมีพิษค่ะพอเขากินแล้วมันเหลือตอแล้วมันจะหายไปเลย อ่ามันเหมือนกับพิษที่เขาไปทำให้ต้นข้าวตายค่ะครูรุตรงนี้อ่ะมันจะร้ายกว่าปูถ้าเกิดปูเขากัดกินมันเหลือตอมันก็แตกขึ้นมาใหม่แต่หอยเชอรี่นี่จะร้ายกว่าค่ะ
อืม นี่คือเมื่อก่อนเราก็บอกว่าเขาคือศัตรูข้าวใช่ไหมคะ
แววแววไม่ได้มองว่าเขา คือถ้าเกิดว่าเขากินเราก็โอเคเราก็ซ่อมไปเราไม่ได้ใช้ยาไม่ได้อะไรยิ่ง
อืม
เรียนกับอาจารย์ยิ่งอันเนี้ยคือก่อนหน้านั้นแววเคยทำนาอยู่แปลงหนึ่งแล้วทีนี้มันมีหอยเชอรี่เป็นนาน้องชายนะคะ ก็แววก็ไปสังเกตเห็นว่า
อืม
แววซ่อมตอนที่น้ำมันน้อยๆอะค่ะครูรู้แล้วเขาก็กินไม่ได้แล้วเขาโน้มต้นข้าวกินไม่ได้ข้าวมันก็รอดนะคะแล้วฝนก็ทิ้งช่วงพอฝนทิ้งช่วงไปแล้ว กว่าฝนจะมาต้นข้าวเรามันแข็งใช่ไหมคะแล้วพอน้ำปุ๊บน้ำมาเยอะนะคะครูรู้น้ำมาท่วมต้น
อืม
ครึ่งต้นข้าวเลยแต่ ต้นข้าวเรามันแข็งแล้วเขาก็ไม่กินค่ะแล้วเขาจะไปกินหญ้านะคะเขาจะกินหญ้าแล้วหญ้าทั้งผักบุ้งทั้งแห้วนะคะมีแห้วมีผักบุ้งมีหญ้าหลายชนิดนะคะเขาจะกินหมดเลยนะคะจะทำให้แปลงของเราไม่มีหญ้า ปีที่แล้วของแบวก็มีอยู่แปลงหนึ่งแบวก็ปล่อยเข้าไปมันก็จะมีอยู่ มันมีอยู่สองจุดนะคะแบวไม่สามารถที่จะไปซ่อมได้แบวก็ปล่อยมันว่างแค่สองจุดมันก็ไม่เยอะเท่าไหร่แบวก็ให้เขาช่วยดูแลเรื่องหญ้าให้เรานาก็ไม่มีหญ้าค่ะคุณ
อ๋อนี่เป็นเพื่อนช่วยทำนานะคะ เก็บ <laughs> เป็นเพื่อนเก็บเก็บส่วนที่เกินจากข้าวไปใช่ไหมก็
ค่ะ
นี่ก็เป็นมุมมองของเราที่ไม่ได้มองเขาเป็นศัตรูนะคะเพราะว่าเวลาเราเรียนนี่เราจะอ่านพวกนี้ว่าเป็นศัตรูข้าวใช่ไหมคะ
ค่ะ
ศัตรูดูเป็นฝ่ายตรงกันข้ามจริงๆแล้วเขาก็ เราก็มองในมุมเกื้อกันได้นะคะค่ะ
ค่ะ
ค่ะเดี๋ยวฟังแหววพูดเนี่ยได้ทำให้ได้เห็น ถึงความ การทำนาที่ว่าเราต้องเข้าใจเนาะเราต้องเข้าใจ
อยู่กับธรรมชาติ
ธรรมชาตินั้นใช่
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจสิ่งแวดล้อมนั้นอ่ะเข้าใจสิ่งแวดล้อมที่อยู่รอบข้างเราจะเห็นว่าเราสามารถเอาประโยชน์จากการที่มี
ค่ะ
อะไรอยู่ในพื้นที่บ้างอะ เหมือนที่เราพูดว่ามีหญ้าเราก็รู้ว่าหญ้าเนี่ยมาช่วยได้นะเป็นปุ๋ย
ค่ะ
ถ้ามุมของการที่มองหญ้าเป็นปุ๋ยแต่ถ้ามองมุมของหญ้าเป็นพืชที่เกินมาก็จะเป็นบอกว่าวัชพืชตรงนี้มันก็จะเป็นมุมที่ต่างสามารถมองดีก็ได้นะมองร้ายก็ได้ เหมือนแหววมองว่าเออเขาก็ช่วยกำจัดพืชตัวอื่นนะ มันก็ดีใช่ไหมคะ
ค่ะ
ตรงจุดร้ายก็คือถ้าต้นข้าวเรายังอ่อนอยู่นี่เขากัดกินได้อย่างเงี้ย ทีนี้เราก็แก้ไขเสร็จเราก็แก้ไขไม่ได้แก้ที่ว่าไปห้ามเขาได้
ใช่
แต่ว่าถ้าต้นไม้เราแข็งแรงถ้าต้นข้าวเราแข็งแรงก็จะป้องกันเขาได้ใช่ไหมคะเราก็มาทำต้นข้าวเราให้แข็งแรงนี่ก็คือการเรียนรู้ธรรมชาติของชาวนาเรานะคะค่ะ
ค่ะ
ข้าวกี่ไร่คะนั่นดูเยอะเหมือนกันนะคะ
แปลงนี้5 ไร่ค่ะครูรุ ก็แปลงนะคะที่ว่าปีที่แล้วน้ำท่วม
อืม
ตรงนี้จะท่วมอยู่ประมาณ2 เมตร2-3 เมตรค่ะไม่ได้ข้าวเลย
ไม่ได้เข้าเลยนะคะอ่ะปีนี้ให้กำลังใจนะคะ <laughs> ปีนี้ ให้กำลังใจว่าณเวลาหนึ่งจะรู้ผลก็เมื่อได้เกี่ยวเสร็จแล้วนั่นแหละข้าว ตอนนี้เราพอรู้
ค่ะ
ข้อมูลว่าเกษตรกรต้องลุ้นถึงต้องดูแลข้าวไปจนถึงแห้งถึงยุ้งฉางได้นะคะ บางทีไปถึงลานตากข้าวก็ยังถูกฝนตกลงมา แช่ในลานตกลงก็ไม่ได้ข้าวคุณภาพที่เราคาดหวังอะไรแบบเนี้ยดังนั้นอ่ะทุกขั้นตอนมีรายละเอียดแล้วก็มีความภาคเพียรของเกษตรกรหรือกสิกรอยู่ในนั้น แล้วก็มีสิ่งที่เราต้องก้าวผ่านมันมีทั้งมันจะมีความไม่ได้ดังใจเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะคะให้เราได้ล้างกิเลสเราเนาะ ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับแหววค่ะ
ค่ะมีอีกเรื่องหนึ่งค่ะครูรุคือ
ค่ะ
เมื่ออาทิตย์ที่แล้วอะค่ะเรื่องของแม่เรื่องกิเลสความกิเลสความขี้น้อยใจของแหววนะคะ แหวว
อืม
ไป แววไปที่สวนนะคะแววไปที่สวนแล้วทีนี้ ไปตั้งแต่เช้าค่ะครูรุ แล้วทีนี้มันก็ได้ยินเสียงตามสายของโรงเรียนค่ะมันอยู่ใกล้โรงเรียน แล้วทีนี้แววก็เลยคิดถึงแม่นะคะเออตอนนี้แม่ก็คงไปปลุกหลานละก็มองเห็นความลำบากของแม่นะคะแล้วแววก็นึกนึกเออ นึกสงสารแม่ว่าเออเราทิ้งภาระนะ เราไม่เคยดูแลเลยมีแต่แม่ไปปลุกหลานหลานหลานคนที่แววเคยพาไป ที่ค่ายด้วยนะคะ แล้วทีนี้แม่ย่าเขาก็ไม่อยู่อะค่ะตอนนี้พ่อเขาก็ไม่อยู่ก็อยู่ในความดูแลของแววกับคุณพ่อคุณแม่นะคะแล้วทีนี้แววก็นึกขึ้นมาแววก็เออมันก็เรื่องของแม่เนาะไอเราก็ไม่ทุกข์ใจแม่ก็ทุกข์ใจแม่ก็แวดแวดแวดให้หลานอยู่อย่างนั้นแหละก็ฟังอยู่ทุกวันทุกวันมีแต่แม่นะคะ <laughs> มีแต่แม่ใส่อารมณ์ตรงนี้นะคะแล้วแววก็น้อยใจนะคะคุณรู้ว่าเออก็แววเลี้ยงหลานมานะคะลูกพี่สาวเลี้ยงมาสี่ห้าคนนะคะคือพ่อแม่เขาไม่อยู่อะค่ะแล้วทีนี้พอเขาโตขึ้นนะคะเขาโตขึ้นแล้วทีนี้ มันก็เกิดการเกี่ยงกันนะคะแล้วมันอยู่บ้านใกล้ๆกันใช่ไหมคะครูรุแล้วทีนี้คุณแม่น่ะคุณแม่ก็จะใช้ลูกเราบังคับลูกเราทำงานแต่ว่าหลานอีกสามสี่คนที่ว่า มีแรง เขาทำงานได้แล้วอะไรแล้วอะค่ะแม่ไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วทีนี้แม่ก็จะใช้เหตุผลว่าก็เขาไม่ได้อยู่บ้านเดียวกันกับมึงเขาแยกบ้านไปแล้วแล้วมึงจะไปใช้เขาทำไมมึงจะให้เขามาร่วมทำงานด้วยทำไมอะไรประมาณนี้ค่ะคุณรู้มันก็เลยเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจว่าเออหลานก็เราก็เลี้ยงมานะตั้งแต่เด็กๆพอโตขึ้นพอใช้งานได้เราจะใช้แม่กับพูดอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็นึกน้อยใจแม่มันก็เออแม่ก็ลำบากไปเถอะเราไม่สนใจหลานคนนี้หรอกอะไรอย่างนี้นะคะคุณรู้แล้วมันก็พาแววปรุงไปอีกค่ะปรุงไปบอกว่าพี่สาวก็ด่าแววอะค่ะบอกว่าตอนนั้นพี่สาวคนโตอยู่อะค่ะแล้วมันจะมีหลานคนโตอีกคนนึงก็เริ่มเป็นวัยรุ่นแล้วค่ะ แล้วทีนี้พี่สาวคนรองก็โทรมาหาแววบอกว่ามึงดูแลหน่อยนะมันกำลังจะเป็นวัยรุ่นอะไรอย่างนี้นะแม่มันไม่รู้จักสอนหนูก็เลยได้ระบายความในใจตรงนี้ให้พี่สาวฟังเออพี่สาวคนรองก็เข้าใจหนูนะคะแล้วมันกิเลสมันพาหนูไปว่าเออเราคิดถูกแล้วนะอะไรอย่างนี้ยค่ะคุณรู้แต่มันก็คุ้นๆนะคะคุณรู้มันก็มันมีความรู้สึกว่า มันขุ่นมันไม่แช่มชื่นมันติดมันขัดอะไรอย่างนี้ค่ะคุณรู้แววก็เลยว่าเออเราจะทำไงดีเนาะมันขุ่นขุ่นมันทุกข์อยู่ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ส่งการบ้านก็เดี๋ยวไปเข้าสายด่วนให้พี่น้องช่วยอะไรประมาณนี้ค่ะคุณรู้มันก็ปรุงไปมันก็คิดไปว่าพี่น้องคนไหนจะช่วยทุกข์ใจตรงนี้ได้เนาะอะไรอย่างนี้ค่ะคุณรู้ก็ทำงานไปคนเดียวแล้วโทรศัพท์ก็ไม่ได้เอาไปปกติจะเปิดโทรศัพท์เป็นเพื่อนด้วยใช่ไหมคะเปิดฟังธรรมะอาจารย์อะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วทีนี้วันนั้นไม่ได้เอาโทรศัพท์ไปอะค่ะครูรุแล้วทีนี้คิดไปคิดมาประมาณ1 ชั่วโมงค่ะครูรุแล้วทีนี้หน้าครูรุขวัญก็เลยลอยมานะคะ <laughs> หน้าครูรุขวัญลอยมาบอกว่า ตอนนั้นที่มีเรื่องกับพ่อเนี่ยค่ะครูขวัญกับครูกิฟแล้วก็ท่านสมณะช่วยกันตั้งประมาณ30-40 นาทีอะค่ะครูแหววถึงลงอะค่ะแล้วก็ มันก็เลยย้อนไปคิดถึงคำพูดของครูขวัญนะคะบอกว่า พ่อแม่ก็เขาก็รักเรานะเขาก็ไม่อยากทำอย่างนี้กับเราหรอกไม่อยากฝืนใจเราไม่อยากขัดใจเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าด้วยวิบากกรรมของเราอะค่ะเมื่อก่อนเราจะใช้บททบทวนตัวไหนตัวไหนมันก็ไม่โอเคค่ะจนมันถึงนึกถึงคำพูดของครูขวัญนะคะบอกว่า ที่เขาทำอย่างนี้กับเราเพราะตัวเราแหละก็วิบากของเราไง ก็ได้ยิน พอระลึกถึงคำพูดตรงนี้ของครูขวัญมันก็เลยคลายได้ค่ะครู ก็
ยินดีด้วยค่ะ
ค่ะครู
ค่ะ ค่ะตรงประเด็นที่พูดเนี่ยคือความอยากของเราเนี่ยอยากให้แม่คิดแบบเราคิด ทีนี้พอแม่ไม่ได้คิดแบบเราคิดเราก็
ค่ะ
เกิดทุกข์ใจของเราเนี่ยแหละนะคะทุกข์ใจของเราแล้วทีนี้ ตรงที่เนี่ยจะร้ายยิ่งขึ้นถ้าเวลามีใครสนับสนุนความคิดของเรา ว่าคิดแบบนี้นะมันถูกแล้วเนี่ย โอ้มันจะปักมั่นเลยนะว่าใช่ใช่มันจะเอออเลยแบบว่า ยืนยันไปอีกนะคะนี่โชคนี่คือแบบว่า ถ้าบอกว่าถ้าพูดว่าโชคดีโชคร้ายก็คือโชคร้ายที่มีคนมาสนับสนุนความคิดของเรามันจะไม่ช่วยเบรกเลยแต่ถ้ามีคนที่มา
ค่ะ
คิดต่างจากเราเนี่ยขัดใจเราเราอยากให้คนคิดเหมือนเราใช่ไหมคะเขาคิดต่างจากเราเนี่ยเราจะได้ประโยชน์จากตรงนี้มันเหมือนจะดึงเราไว้อะ มันเหมือนจะดึงเราไว้ให้เราไม่เอาแต่ใจของเราอะค่ะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้กับทุกคนเลยนะคะเวลาเราคิดอะไรแล้วทีนี้เราจะมีจิตหาคนสนับสนุน พอมีคนสนับสนุนพูดคล้ายๆกับที่เราคิดปุ๊บเนี่ยเราจะจับเขาเป็นใช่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 เลยว่าเนี่ยคนนี้แหละมาเห็นด้วยกับเราเลยโดยเฉพาะคนที่ มีอะไรมากกว่ามีอะไรมากกว่ามีความน่าเชื่อถือมากกว่าอะไรแบบนี้เราก็จะอ้างอิงไปเนี่ยขนาดคนนี้เขายังคิดแบบนี้เลยอย่างเงี้ยนะคะแต่ถ้าเรารู้เท่าทันอ๋อเราอยากมันเป็นความอยากของเรานะ แล้วเราสิ่งที่เราจะทำสิ่งที่ดีที่สุดก็คือหยุดความอยากนั้นอ่ะ หยุดอยากให้แม่คิดแบบเรา แล้วที่พี่มาสนับสนุนน่ะก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่ให้รู้ความจริงตามความเป็นจริงว่า คนพูดถูกใจเราเนี่ยเราได้ดังใจหมายเนี่ยบางครั้งมันคือการที่เราได้พอกกิเลสนะ
ค่ะ
ทำให้เราอ่ะพอกมันพอกแล้วมันแน่นขึ้นมันใหญ่ขึ้นด้วยมันกลางขึ้นด้วยว่ามีคนสนับสนุนนะคะค่ะก็เอามุมนี้ฝากไว้นะคะค่ะอนุโมทนากับอัญชลีค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
สาธุค่ะ ค่ะต่อ